สวัสดีจ้า กับพี่อังคนบ้านป่ามาอีกแล้วจ้า บอนสีจ้า หนุมานจองถนนจ้าตัวนี้นะจ๊ะ หนุมานนะจ๊ะ ไม่ใช่ลิง <laughs> นี่จ้ะเพราะหนุมานเขาจะมีฤทธิ์เดชเนาะ สวยตัวจริงสวยมากๆเลยค่ะเดี๋ยวพี่อังเอาให้ดูใกล้ๆนะคะเดี๋ยวขอดูลำต้นก่อนนะจ๊ะ ลำต้นก็จะเป็นลักษณะแบบนี้จ้าหลังใบนะหลังใบนี้เด่นชัดมากเลยค่ะแล้วก็ตรงเดะเลยนะคะ เป็นแบบนี้เลยสีเขียวเข้มนะคะกระดูกสีเขียวเข้มๆแล้วก็กระจายไปเป็นแบบชมพูและเขียวอ่อนๆชมพูจุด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 แล้วก็จุดจุดนะจ๊ะ เห็นชัดไหมคะ ชัดมากๆเลยเนาะ สีเขียวนี่คือตัดชัดมากๆเลยค่ะตรงกลางนะคะ สีชมพูอ่อนๆจนเกือบแดงนะจ๊ะ และสีเขียวเหลืองนะคะตัดอย่างนี้นะคะ ขอบจะเป็นสีน้ำตาลขี้ม้าเข้มนะจ๊ะแล้วก็ปลายแหลมมีหยักนิดหน่อยไม่หยักเยอะนะจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะเดี๋ยวพี่อังให้ดูใกล้ๆนะนี่ดูกระดูกเขา แล้วก็ดูลายเขา เป็นอย่างนี้ทุกใบเลยนะจ๊ะเพราะว่าเขาสมบูรณ์เนาะ คนสวนเขาดูแลดี <laughs> นี่จ้ะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆเลยจ้า วันนี้มาเรียนรู้บอนกันนะจ๊ะ มีบอนบ้างมีอโกนิมาบ้างมีหลากหลายนะจ๊ะช่องพี่อังเข้ามาดูกันนะจ๊ะเข้ามาดูกันเยอะๆเป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะนี่จ้ะ หนุมอขอโทษค่ะหนุมานจองถนน นี่ค่ะ กับพี่อังคนบ้านป่านะจ๊ะวันนี้นะจ๊ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอให้ร่ำรวยกันมีเงินใช้กันเยอะๆนะจ๊ะสวัสดีจ้า